โคนี่หรอมันจะ สิเอาบดแม่แนวอ่อนพม่ามาเนี่ยสมุห์ไหมตัดเอาบดนะโคมันน่ะมัดเลยเอาโอ้เอาสิกินกะเอาละมัด <principe> <rapper single> โอ้หานแต่หวนเ <c oughs> มื่องวิธีการอ่ะแมงดันแมงดันๆๆอันเสียม้ะนะเสียมก็เชียมๆเอาละเมื่อกว่าสถานที่เราเอาลำบากเั้นเสียมอุปกรณ์ขุดอันนะึงนอันเดียวอันเดียวก็พอสันลี ูดบอูดนะเคยเอาไหมแม่หลยี่เคยเอาไร้ให้บื้อบื้อบนี่ยขุดขุดเนี่ยมีอมีด่นเนี่ยพูดหอมมีด่างยิ่ได้ปะพูดหอมาเ่ยพูนะขุดขุดมดนเนี่ย Угу. Так. Так.

มันเลยตัดม่ตตัดชิดชิดตัดด้ยตัดนมัดไม่ขมกูมมัด้พุ่งไม่ใช่พะมัดงานไบรเมันต่อมมนะมัดงานมัดไปแ่นะม่ได้ดขมนตอดพดเลยมัดมไ้ละมัดไะมัดแงกัมานน่มัดได้หูได้ปะันนี่นะเสือกเนี่ยมัดแ้แงมเหนเออนี่นงมานะ โอ้มันตกขนาดพนมักขนาดนัน oh, มันตกเลยโอ้ยนี่มันทันยังไงพี่นี่ ไม่มปนหูงมันแล้วหันย้ันเ,เ,เปิดเนี่ยอ่าเไย้่ไะไหวเลยหัวเ,เลย,เเลยลไหมตรงดี้เ,เลยเ

ขู่อะไปไปม,มามาบีบเงิงอ่ารนี่ลง,งนี่ก็ได้นะตกคุ้งคบมึงเอาใจหันนะฮะคืยัง,งนะแม่เลาต้องข,องของง่มให้คู่นเนี้ยคูอท่านเออองอ,องทาง mẹo mít vô xịt ông mẹo vậy mẹ ôm mít mẹ xịt mẹ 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 chưa mẹ mẹ lại, lại, lại lại ไปเอาคแก้มเพียงแล่เพียงแค่ข้าไปขุดในถุน มันยังเปิดไม่คมเลยอไรวะนี่คนลายเลยนี่เพวกนี้นี่โอโกเจอแล้ว ที <c oughs> ่มีลายตงไนเนาะมันเลมันเกี่ยดนะรมีนะครับนั่งเน อุปกรณ์ก็ไม่ได้มีอย่างไรมีทงมือกับเสียมมักจกกเสียมไม่คนลยเลย ô hoa là không được gắn, người ta như thế nào, mình gái học tiếng เตะเหเปีบกเบิดหูเอากระปัดตัวมึงยังมาปะเอาอะไรเอาอะไรที่บอกเอาอะไรเอาอะไรเอามันจัเยอะแมีหนึ่งสองาน้ำหัวมีนี่บก่าหัวมีสามพันหนึ่งประมาณห้าแต่ว่าทานน้อยเนี่ยัเยอหีเอาละตน น้องหัวันนี้มันมาไวัยหุนาดน้องหัวก็พอมีอยู่เนาะนี่ไงน้ำหัวเนี่ยครับโอ้ต้องหัวย่างลายเลยวะอันที่แอบไมได้คือน้ำหัวหมดแล้วติงเบี้ยพี่น้องอิสิอิสิลงมาครับสุดจัดเลยวะ ไ,ไปเนาะสามาธาตุเนาะเนอ่ยเนี่ยเด้๋ยวนี้นนนนจับได้ปะอย่งนี้อกอกเนาะประมาณสอธงธาตุเนาะ น้อยเอาไว้มันนะเอาละนะเอาหมดเลยมว่หัวีหัวอยหดอดอยู่นหัมีทานสุดท้าย้ซ่นเขเป็นพงจะบาดด้วยเหให้เห็นแม่อย่งไเ็มีอย่างเนาะทาสุดทได้้งงานครับโอ้แจวแจว เดี๋ยวภารกิจโอเคแต่ว่าตอนนี้ห่อขอไปแก้เสื้อผันหน้าเอาก่อนไปขอเช็คอินก่อนว่ามันจิงก็ก็เชว่าท่านบล่อยมันน้อยประมันสาวโตแล้วยังในเสื้อผันหน้าบางท่านเนาะจับอยู่นาอยู่เออแล้วก็ขอเช็คโอ้สุดเจ๋วเออสุดยอดเลยเนาะกะนี่นี่คือผลงาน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 กับปล่อยมันน้อยกับประมาณนี้เนาะันนี้คนนี้คนนี้ตุล